สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับ Love Novel Channel by Nuch พร้อมกับนิยายรัก romantic-comedy เรื่อง หอมกรุ่นหัวใจในสายหมอก อี พี ยี่สิบสี่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ
และเมื่อนิตยสารฉบับนั้นทำเสร็จเรียบร้อย กาญชนกได้แวะมาหาอธิคมที่บ้าน เพื่อนำหนังสือฉบับล่าสุดที่ลงบทสัมภาษณ์ของเขา รวมถึงคอลัมน์แนะนำร้านอาหารชาเซ่เรสตอรองของปริตาที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาให้ชายหนุ่มอีกด้วย ขณะนั้นเองทิชากรก็มาหาอธิคมเหมือนกัน และเมื่อเจอตัวอธิคม เธอก็ตั้งคำถามใส่เขาทันที แต่ไม่ทันได้เอ่ยออกมา ก็เหลือบเห็นกาญชนกนั่งอยู่ที่นั่นด้วย จึงเอ่ยปากทักทาย คุณก็อยู่ที่นี่ด้วยเหรอคะ กำลังคุยธุระสำคัญกันอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่จะได้ออกไปรอข้างนอกก่อน ไม่ต้องออกไปหรอกเฟิร์น การแค่แวะมาคุยกับพี่เท่านั้น เฟิร์นมานั่งข้างพี่ดีกว่า อธิคมตบที่นั่งข้างตัวที่ว่างอยู่เป็นการชักชวนให้หญิงสาวมานั่งกับเขาที่โซฟาตัวยาว หญิงสาวเดินไปนั่งอย่างไม่เกี่ยงงอน และเอ่ยปากถามชายหนุ่มข้างตัวอย่างที่ตั้งใจไว้แต่แรก พี่ทีเจรู้ฤกษ์หมั้นของเราแล้วใช่ไหม ใช่ กลางเดือนหน้า ทำไมถึงรวดเร็วขนาดนั้น น้ำเสียงของทิชากรดูจะไม่พอใจสักเท่าไหร่ เฟิร์นว่าเร็วเหรอ พี่ว่ามันช้าไปซะด้วยซ้ำ ใจจริงของพี่ อยากจะหมั้นกับเฟิร์นวันพรุ่งนี้เลย แต่เกรงว่าเฟิร์นจะเตรียมตัวไม่ทัน ไม่เห็นจะต้องรีบร้อนหมั้นขนาดนั้นเลย หญิงสาวบ่นพึมพำออกมา ผิดกับอธิคมที่เอาแต่ยิ้ม พร้อมกับยกมือของอีกฝ่ายขึ้นมาจูบเบาๆ ก่อนที่จะวางไว้ที่เข่าของเขา โดยเกาะกุมมือเธอไว้ สร้างความเขินอายให้กับเธอยิ่งนัก พี่ทีเจห้ามทำอะไรลุ่มล่ามแบบนี้นะ เห็นไหมว่าเพื่อนของพี่ก็นั่งอยู่ที่นี่ด้วย อธิคมยิ้ม ไม่สนใจคำเตือนของเธอ เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาโดนเธอห้ามปราม เวลาที่เขาแสดงออกถึงความรักที่เขามีต่อเธอ เฟิร์นมาหาพี่ที่นี่ เพราะเรื่องฤกษ์หมั้นของเราน่ะเหรอ ถามได้ ก็ใช่นะสิ ป้าฉัตรบอกพี่ทีเจหรือยังคะ ว่าให้พี่พาเฟิร์นไปตัดชุด ที่จะต้องใช้ใส่ในพิธีหมั้นที่ร้านประจำของป้าฉัตรด้วยนะ ยุ่งยากชะมัด หญิงสาวไม่วายบ่นในตอนท้าย ขี้บ่นจริง แล้วเฟิร์นว่างวันไหนล่ะ วันมะรืน แต่เฟิร์นว่าจะเข้าไปช่วยลิตาที่ร้าน เรื่องที่ร้านของลิตาเฟิร์นไม่ต้องเป็นห่วง ผมจะเข้าไปช่วยเธอเอง คุณกับพีเจไปจัดการเรื่องชุดหมั้นให้เรียบร้อยก่อนจะดีกว่า กาญชนกรับอาสาที่จะเข้าไปช่วยที่ร้านชาเซ่แทนเธอ ทั้งที่ไม่ใช่วันที่เขาจะต้องเข้าไปทำงานที่ร้านนั้น นั่นสิ พี่ว่าเราควรจะไปจัดการเรื่องชุด ที่จะใช้ให้เรียบร้อยแต่เนิ่นๆ จะได้ไม่ฉุกละหุกไง เอาเป็นว่าพี่จะไปรับเฟิร์นที่บ้าน แล้วไปจัดการเรื่องของเราให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นพี่จะพาเฟิร์นไปส่งที่ร้านของลิตา แล้วตอนเย็นพี่จะไปรับอีกทีแบบนี้ดีไหม เฟิร์นตามใจพี่ทีเจก็แล้วกัน เมื่อชายหนุ่มกับหญิงสาวตกลงกันได้เรียบร้อยแล้ว ทิชากรก็หันไปเห็นนิตยสารเฟมัสแมกกาซีนวางอยู่บนโต๊ะ จึงหยิบขึ้นมาดู ฉบับใหม่เสร็จแล้วเหรอคะ ใช่ การเข้ามาให้พี่ดูก่อนที่จะวางแผนจริงในวันมะรืน แล้วทำไมต้องเอามาให้พี่ทีเจด้วยล่ะคะ ควรจะเอาไปให้ลิตาสิถึงจะถูก เพราะครั้งนี้เรามาสัมภาษณ์ทีเจลงหนังสือด้วยไงครับ กาญชนกเป็นคนตอบข้อสงสัยของหญิงสาวแทนเพื่อน เธอพยักหน้าเข้าใจ จากนั้นก็นั่งดูหนังสือต่อไปโดยไม่พูดอะไร ปล่อยให้สองหนุ่มคุยกันเอง การ นายบอกว่ามีเรื่องจะพูดกับฉันไม่ใช่เหรอ มีอะไรก็พูดมาสิ เมื่อได้ยินคำถาม ทิชากรที่สนใจหนังสือก็หันมาสนใจสองหนุ่มแทน และเมื่อเห็นกาญชนกลังเล ไม่ยอมพูดก็เลยเอ่ยถาม เป็นความลับหรือเปล่าคะ ถ้าใช่เฟิร์นจะได้ออกไปข้างนอก มันไม่ใช่ความลับอะไรหรอกครับ เพียงแต่ผมไม่รู้จะเริ่มต้นพูดยังไงดี เกี่ยวกับเรื่องอะไร คงไม่ใช่เรื่องของลิตาหรอกนะ อธิคมถาม แต่กาญชนกยังไม่ทันได้ตอบ ทิชากรก็ขัดขึ้น เรื่องของลิตาเหรอคะ ว่าแต่มันมีเรื่องอะไรกันล่ะคะ เฟิร์นรู้ใช่ไหมว่าผมชอบลิตา ก็ไม่ค่อยแน่ชัดนัก แต่คุณเคยบอกตอนที่ขอร้องให้ช่วยปิดบังฐานะที่แท้จริงของคุณ อันที่จริงผมรักเธอ แต่ผมไม่รู้จะเริ่มต้นบอกความรู้สึกที่ผมมีต่อเธอยังไงดี ทิชากรเข้าใจความหมายทันที พร้อมชี้นิ้วไปยังชายหนุ่มที่นั่งอยู่ข้างตัวและพูดว่า อย่าบอกนะว่า คุณจะเอาเรื่องนี้มาปรึกษาเขา ความเงียบของกาญชนก ถือเป็นคำยืนยันได้เป็นอย่างดี ว่าสิ่งที่หญิงสาวเข้าใจนั้นถูกต้อง เป็นความจริงเหรอ คุณแน่ใจนะว่าปรึกษาถูกคน ถ้าเป็นเรื่องนี้ปรึกษาพี่น่ะถูกต้องที่สุดแล้ว อธิคมตอบพร้อมรอยยิ้ม ใช่สิ เฟิร์นลืมไปว่าพี่ทีเจเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องผู้หญิง หญิงสาวอดไม่ได้ที่จะกัดจิกแฟนหนุ่มของตนเอง อธิคมยิ้มพร้อมกับเริ่มต้นให้คำแนะนำเพื่อนรักของเขา การ นายก็แค่หาช่วงเวลาดีๆ พาลิตาไปกินข้าวในสถานที่ที่โรแมนติก จากนั้นก็บอกความในใจของนายกับลิตา แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง แล้วถ้าลิตาปฏิเสธล่ะ กาญชนกไม่มั่นใจในตัวเองสักนิด ถ้าน้องสาวของฉันปฏิเสธนาย ชีวิตของนายจะมีรสชาติขึ้นมาทันที เพราะนายจะต้องเพิ่มความพยายาม และสรรหาสารพัดวิธีที่จะทำให้น้องสาวของฉันใจอ่อน หรือเปลี่ยนใจมารักนายให้ได้ ดูอย่างฉันกับเฟิร์นเป็นตัวอย่างสิ อีกอย่างเราเป็นผู้ชาย จะกลัวอะไรกับของแบบนี้ ต้องใจกล้าหน้าด้านเข้าไว้ ที่สำคัญ นายจะต้องเป็นฝ่ายรุกก่อน และถ้าพูดกันไม่รู้เรื่อง ก็จับมาจูบซะเลย แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง อธิคมพูดแนะนำราวกับว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆไม่เห็นจะต้องเก็บมาคิดให้เครียดเพียงแค่ลงมือทำก็เท่านั้นเองแต่สำหรับกาญชนกแล้วเรื่องที่เพื่อนแนะนำมันทำได้ยากยิ่งไม่รู้ว่าจะทำสำเร็จหรือไม่และยิ่งหากทำตามที่เพื่อนแนะนำแล้วเธอโกรธขึ้นมาเขาจะทำยังไงยิ่งคิดก็ยิ่งเครียด หญิงสาวซึ่งนั่งฟังอยู่นานพูดเตือนกาญชนกด้วยความหวังดี ถ้าทำทุกอย่างตามคำแนะนำของพี่ทีเจ ระวังจะโดนตบ แต่ที่คมกลับพูดตอกย้ำความคิดของเขา ตบอีกก็จูบอีก ถ้าตบแรงก็จูบนานจะกลัวอะไรถือเป็นการแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่าเขาพูดพลางปลายตาไปมองหญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างตัว คุณมีคำแนะนำอื่นไหมเฟิร์น กาญชนกอยากฟังคำแนะนำจากผู้หญิงดูบ้างอีกอย่างที่ชากรก็เป็นเพื่อนสนิทของปาริตา คำแนะนำของเฟิร์นคงจะคล้ายกับพี่ทีเจคือคุณต้องหาโอกาสที่เหมาะสมเพื่อบอกความในใจที่คุณมีต่อลิตา เพียงแต่ห้ามใช้วิธีตบจูบที่พี่ทีเจแนะนำไปเด็ดขาด เฟิร์นว่าคุณน่าจะใช้เสน่ห์ปลายจวักของคุณให้เป็นประโยชน์แค่ทำอาหารที่ลิตาชอบและดินเนอร์ด้วยกันใต้แสงเทียนจิบไวน์และเปิดเพลงคลาสสิกคลอเบาๆพร้อมกับบอกรักเธอ สงสัยเฟิร์นจะชอบดูละครมากไปเลยชอบเพ้อฝัน อธิคมเอ่ยแซว จะเรียกว่าเพ้อฝันหรือเรียกว่าอะไรก็ตาม เฟิร์นก็ยังยืนยันว่านั่นเป็นสิ่งที่ผู้หญิงชอบแต่มันจะใช้ไม่ได้ผลเลยถ้าเขาไม่ได้รักคุณหรือมีใจให้กับคุณ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็ให้พยายามทำดีแค่ไหนก็มีค่าเป็นศูนย์ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ ผมจะลองไปทำดูคำแนะนำของหญิงสาวทำให้กาญชนกรู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมมาก ถ้าติดขัดอะไรก็มาปรึกษาได้นะเราสองคนยินดีให้คำปรึกษาฟรีไม่คิดตังค์ อธิคมพูดพร้อมกับโอบมือไปที่ไหล่บอบบางของแฟนสาวทำให้เธอหันไปหยิกเขาทันทีโอ๊ย พี่เจ็บนะเฟิร์น ชายหนุ่มแกล้งโวยวายเสียงดังเกินจำเป็นทั้งที่ไม่ได้เจ็บอะไรมากมายมารยาเสียมากกว่าก็หยิกให้เจ็บพี่ทีเจจะได้จำ คราวหน้าจะได้ไม่เอาเปรียบเฟิร์นแบบนี้อีก การนายจำไว้นะผู้หญิงก็เปรียบเหมือนดอกกุหลาบ กุหลาบงามต้องหนามแหลมพิษสงเยอะเหมือนผู้หญิงคนนี้ พี่ทีเจจะนินทาผู้หญิงอีกนานไหมคะ ทิชากรหันไปแวบใส่เขาทันทีที่เขาพูดจบ ไม่นินทาแล้วครับพี่กลัวแล้ว เขาบอกว่ากลัว แต่สายตาที่มองเธอกลับแพรวพราวเกินเหตุ จนทำให้อีกฝ่ายต้องหลบสายตาที่บ่งบอกความรู้สึกของเขายังไม่ปิดบังทั้งที่นั่งกันอยู่ต่อหน้ากาญชนกทิชากรจำต้องเปลี่ยนหัวข้อสนทนา ปกติใครเป็นคนเขียนคอลัมน์แนะนำร้านอาหารคะ เรามีคนรับผิดชอบคอลัมน์แต่ละคอลัมน์อยู่แล้วครับ เรียกว่าแบ่งแยกหน้าที่กันอย่างชัดเจนแต่สำหรับฉบับนี้ผมเป็นคนเขียนเองทั้งหมด จริงเหรอคะที่คุณบอกว่าคุณเป็นคนเขียนแนะนำร้านอาหารของลิตาด้วยตัวเอง จริงครับ เฉพาะฉบับนี้เท่านั้นนะครับ ทำไมเฟิร์นถึงถามแบบนี้มันมีอะไรเป็นพิเศษงั้นเหรออธิคมสงสัย ที่เฟิร์นถามก็เพราะเขาเขียนบรรยายได้ดี ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศภายในร้าน มุมกาแฟและเบเกอรี่ รวมไปถึงการแนะนำเมนูอาหารจานเด็ดของร้าน เมื่ออ่านและดูภาพประกอบ ก็อยากที่จะไปลองกินอาหารที่ร้านนี้นะสิคะ เอ๊ะ พี่ทีเจดูนี่สิ เพื่อนของพี่เขาทำตามที่เฟิร์น request ไปด้วยนะ นี่ไง คูปองส่วนลดของที่ร้าน อาทิตย์คมยิ้มให้แฟนสาว ทิชากรเป็นผู้หญิงที่มักจะแสดงความรู้สึกของเธอให้คนรอบข้างได้รับรู้อยู่เสมอ อย่างตอนนี้ก็เช่นกัน เธอแสดงความรู้สึกว่ามีความสุข แม้แต่กับเรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างคูปองส่วนลดของร้านชาเซ่ คูปองส่วนลดนี้มันสำคัญยังไง สำคัญสิคะพี่ดีเจ เพราะคนไทยส่วนใหญ่จะชอบส่วนลด แม้จะลดเพียงเล็กน้อยก็ตาม เรียกว่าเป็นกลยุทธ์ทางการตลาด เฟิร์นเดาว่าจะต้องมีลูกค้าไปอุดหนุนที่ร้านของลิตา ชนิดที่เรียกได้ว่าแน่นร้านทุกวันแน่นอน หญิงสาวคาดการล่วงหน้าได้ราวกับตาเห็น เพราะมันเป็นเช่นนั้นจริงๆ แต่เป็นเพราะมีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นมาเสียก่อน จึงทำให้ทุกคนมองข้ามเรื่องนี้ไป อะไรทำให้เฟิร์นมั่นใจขนาดนั้น ครั้งนี้กาญชนกเป็นคนถาม ที่เฟิร์นมั่นใจก็เพราะว่า Famous Magazine เป็นนิตยสารที่มีฐานลูกค้ากลุ่มใหญ่ ไม่จำกัดวัยผู้อ่าน เรียกได้ว่าอ่านได้ทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่น หนุ่มสาววัยทำงาน รุ่นคุณแม่ หรือแม้แต่รุ่นคุณยาย เฟิร์นเองก็มักจะซื้อมาอ่านอยู่เสมอ เรียกว่าเป็นแฟนคลับเหนียวแน่นเลยล่ะ และคนที่ได้อ่านคอลัมน์นี้จะต้องหาเวลาไปลองกินอาหารที่ร้านชาเซ่อยู่แล้ว ยิ่งมีส่วนลดด้วยแล้วยิ่งชอบ งานนี้ลิตานั่งนับเงินเพลินแน่ พี่ไม่อยากรู้ว่าเฟิร์นชอบอ่านนิตยสารของการ แถมยังเป็นแฟนคลับเหนียวแน่นอีกด้วย ต่อไปนี้เฟิร์นไม่ต้องซื้อแล้วนะครับ ผมจะให้ลูกน้องที่บริษัท จัดส่งไปให้เฟิร์นที่บ้าน รับรองได้เลยว่าจะต้องได้อ่านก่อนใครแน่นอน ถ้าได้แบบนั้นก็ดีสิคะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ เมื่อพูดถึงร้านอาหารของปริตาทำให้ทิชากรนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ จริงสิคะการ คุณบอกความจริงกับลิตาเกี่ยวกับสถานะที่แท้จริงของคุณหรือยัง ยังเลยครับ ผมยังหาโอกาสเหมาะที่จะบอกเธอไม่ได้เลยครับ คุณไม่ควรปิดบังลิตานานนะคะ ควรจะหาโอกาสบอกความจริงเรื่องนี้กับเธอซะก่อนที่ลิตาจะรับรู้ความจริงเรื่องนี้ด้วยตัวเอง สำหรับลิตาแล้ว สิ่งที่เธอรับไม่ได้เลยก็คือการโกหกหลอกลวงกันนี่แหละค่ะ เฟิร์นแทบไม่อยากจะคิดเลยนะว่า ถ้าลิตารู้ความจริงเรื่องนี้ขึ้นมา ลิตาจะมีปฏิกิริยาอย่างไร ลิตาต้องไม่ให้อภัยพวกเราแน่นอน เพราะฉะนั้นคุณควรจะหาโอกาสสารภาพความจริงให้ลิตารู้ ก่อนที่เรื่องนี้มันจะแดงขึ้นมา ถ้ารอให้ถึงตอนนั้น ทุกอย่างอาจจะสายเกินแก้ไข ทิชากรเอ่ยเตือนกาญชนก เพราะเธอรู้จักนิสัยของปาริตาเป็นอย่างดี ถ้าปล่อยเวลาเนิ่นนานไปอาจยากที่จะแก้ไข เห็นปาริตาเป็นคนเงียบๆแบบนี้ แต่ความจริงแล้วเธอเป็นคนดื้อและเชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง บทที่จะโกรธใครขึ้นมาแล้วก็ยากที่จะให้อภัยกันง่ายๆ การนายก็บอกให้ลิตารับรู้เรื่องนี้ ในวันที่นายบอกความรู้สึกของนายกับลิตาก็สิ้นเรื่อง เฟิร์นเห็นด้วยกับความคิดของพี่ทีเจนะคะ กาญชนกพยักหน้ารับรู้ เห็นทีเขาจะต้องรีบจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด ก่อนที่เรื่องราวจะบานปลายใหญ่โตอย่างที่หญิงสาวเอ่ยปากเตือนเขา แต่ใครล่ะจะคาดคิดว่าก่อนที่กาญชนกจะได้พูดสารภาพความจริงกับหญิงสาวที่เขารักนั้น จะมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นเสียก่อน และดูเหมือนเรื่องราวนี้จะไม่ยุติลงง่ายๆแน่ ที่สำคัญเรื่องนี้จะสร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าให้ทุกคนโดยทั่วหน้า แล้วใครกันล่ะที่จะเข้ามายุติรอยร้าวฉานนี้ รวมถึงมาคลายปมปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นให้เป็นไปในทิศทางที่มันควรจะเป็น
ขอบคุณที่ติดตามรับฟังค่ะ ฟังหอมกรุ่นหัวใจในสายหมอกกันแล้ว ก็อย่าลืมแวะไปฟังวุ่นคดีร้ายพ่ายคดีรักกันด้วยนะคะ กำลังเข้มข้นเลย สำหรับวันนี้นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ